สามงาม
มึงอะ
กูชุมแสง
เปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ นี่มึงกล้ามายืนเทียบกับกูเลยเหรอเนี่ย
แล้วทำไมจะยืนไม่ได้
เฮ้ยนี่กูพระประยูรวงศ์นะเว้ย
พระประยูรวงศ์มึงบวชอยู่วัดไหน
เอา
บวชอยู่วัดไหน
ไอ้ชุมแสง
เฮ้ยกูท่าตะโก
นี่มึงเห็นไหมเนี่ยอะไรเนี่ย
ทำไม
นี่บ้านพักพระราชทานของกู
บ้านพระราชทานแล้วกูเข้าไม่ได้ไงเข้าไม่ได้ไง
หลบไม่ถูกกันเนี่ย
ฮะหวงเหรอหวงเหรอ
ไอ้ท่าตะโก
กูหมดที่ไปแล้วนะเนี่ย ขยันเรียกจังเลย
มึงอะท่าตะโก
ใครได้ตะโก
มึงอะ
จิรประวัติ
เดี๋ยวก่อนพระเจ้าค่ะ องค์ราชบุตรนี่กำลังทำอะไรกันอยู่พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยว เราทำอะไรไม่สำคัญแต่ท่านมายุ่งอะไรด้วยไม่เห็นหรือไงฮะแหม ต่างคนต่างอยู่ก็ไม่ชอบหมูจะหาว่าคาเข้ามาสอดที่ผัวเมียเขาจะกอดเสือกมาแทรกตรงกลางอีก
เดี๋ยวก่อนราชบุตร
กำลังเข้าได้เข้าเข็มเลย
นี่ถึงขนาดเป็นผัวเป็นเมียกันเลยเหรอพระเจ้าค่ะ
<laughs> ปล่อยไว้ทำไมล่ะยุน ปล่อยไว้ทำไม
เพื่อนเล่นมึงไงเนี่ย
ทำไมล่ะ
มึงก็เอากับเขาด้วยไงเนี่ย
อีลายเสือ
เสือร้องงี้เหรอ
ลายเสือ คนลายเสือน่ะเหรอ
กูพาเข้าห้องน้ำ5 บาทไม่จ่ายตังค์ด้วย
สารเลว
โอ้
ไม่จ่ายตังค์ด้วยกู
ไอ้หนูพ่อมาไม่ทันจริงๆเลย
ทำไม
มันฝากซื้อของมาให้มัน
ซื้ออะไรแล้วมันเป็นอะไร
ก็ที่ผู้หญิงเขาเป็นกันทุกเดือนน่ะ
ผดเหรอ
โอ้
เป็นอะไร
แล้วมึงเข้าไปนี่มึงไม่ได้เปิดไฟเลยไงเนี่ย
มันมืดกูพาเข้าห้องเก็บพวกไม้ถูอ่ะ
แล้วหน้ามึงไปเลอะอะไรมาเนี่ย
ไม่รู้ นี่หน้ากูเป็นอะไร
ไม่รู้สึกเลยว่าหน้ามึงเป็นสีๆเนี่ย
จะถามว่าหน้ากูเป็นอะไรกูต้องถามอีนั่นเขาเป็นอะไร
องค์ราชบุตรนี่จะไปเป็นผัวเป็นเมียเป็นอะไรกันเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าเจ้าของว่าพ่อแม่เขาเป็นใคร
เขาบอกพ่อเขาตาย
เป็นอะไรตายอ่ะ
หอยหนีบตาย
หนีบที่ไหน
นี่ที่จมูกเนี่ย
นี่ ท่านพูดแบบนี้ท่านรู้เหรือว่าพ่อแม่เขาเป็นใคร
กระหม่อมฉันจะแนะนำให้รู้จักเลยแล้วกันพระเจ้าค่ะ
เอ้าอยู่แถวนี้ด้วย
พ่อของผู้หญิงสี่คนเมื่อตะกี้นี้คือกระหม่อมฉันพระประยูรวงศ์พระเจ้าค่ะ
สวัสดีจ้าพ่อ
สวัสดีจ้ะพ่อ
ประยูน
โอ้ยด่ามึงสกปรก
เป็นพ่อ
หน้ามึงไปเลอะอะไรมึงไปไกลๆ
ไม่รู้อีนั่นก็พาหนูไปเลอะเอง
ไป
พ่อทำเป็นรังเกียจ
ก็เจอตัวก็ดีแล้วจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาตามหาพ่อ นี่ บอกตรงๆอย่างลูกผู้ชายเลยคุยกันซึ้งๆนะ รักลูกสาวท่านพระประยุรวงศ์อยากขอทั้งสี่คนเป็นคู่แต่งงาน
นี่ของง่ายๆอย่างนี้เลย
ก็ของ่ายๆแบบเนี้ย
เอางั้นกระหม่อมฉันตอบง่ายๆเลยแล้วกันพระเจ้าค่ะว่ากระหม่อมฉันไม่ยกให้
เฮ้ย
เอ้าแกนี่แปลกแกไม่อยากเป็นพ่อตาเจ้าไหมฮะ
เป็นพ่อตาเจ้าไม่ชอบแล้วแกอยากครองตำแหน่งหอยหลวง
เฮ้ย
เฮ้ยโหหลวง
โห
สมองมึงคิดแต่เรื่องอะไรเนี่ย
พระประยูร อนาคตลูกสาวจะไปได้สวย ให้ไปคิดทบทวนใหม่แล้วกลับมาตอบด้วย
อีตอนอยู่ในวัง เกลียดเราอย่างนั้นอย่างนี้ ไอ้ทีนี้พอมาเจอลูกสาวเราชอบซะงั้น ไอ้สองราชบุตรเดี๋ยวจะเอาซะให้เข็ดไอ้สองตัวที่ตามมาเดี๋ยวจะล่อไอ้ขาหัก
เฮ้ย ใจเย็นๆสิเฮ้ย เขาไม่ได้มาจับมึงหรอกมึงเนี่ยระแวงก็หลอนไปแล้วเนี่ย
มึงเห็นแถบเรืองแสงไม่ได้เลยนะมึงเนี่ย
เห็นใส่ที่ครอบปูนลิ้น
ไอ้วันนั้นก็ทิ้งรถหนีเข้าป่าไปทีแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหว กลัวดิ
พระองค์รักลูกสาวของฉันจริงหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
รักจริงหวังแต่งถึงขอนี่ไง
ถ้ารักจริงหวังแต่งขนาดนี้ย่อมแสดงออกถึงความรักลูกสาวของฉันได้
แสดงออกได้ทุกอย่าง
งั้นกระหม่อมฉันมีอะไรไหมพระองค์ทำ
อะไรอ่ะ
กระหม่อมฉันจะให้เวลาพระองค์ท่าน3 วัน ที่นิ้วมือของลูกสาวของฉัน
วัน
จะมีแหวนประจำตระกูลอยู่ถ้าพระองค์ท่านสามารถนำแหวนออกมาจากนิ้วลูกสาวของฉันได้กระหม่อมฉันยินดียกให้เป็นคู่แต่งงานพระเจ้าค่ะ
นี่ไม่ต้องถึง3 วันหรอกขอแค่5 นาทีพอเดี๋ยวเข้าไปถอดมาให้เลย
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านลืมอะไรไปหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ นี่เป็นบ้านพักของกระหม่อมฉันพระประยุรวงศ์
ลืมอะไร
ผู้ใดไม่ได้รับอนุญาตไม่มีสิทธิ์เข้ามาในเขตบ้านของกระหม่อมฉัน แม้แต่จะเป็นเชื้อพระวงศ์ก็ไม่มีสิทธิ์เข้ามาถ้ากระหม่อมฉันไม่อนุญาต
เอ้า ไปเอาแหวนก็ต้องเข้าไปเอาที่บ้านสิ
อันนั้นมันเป็นเรื่องของพระองค์ที่จะต้องคิดหาทางกันเอาเองแต่กระหม่อมฉันจะเตือนไว้ก่อนว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเข้ามาลูกปืนมันไม่มีลูกกระตาลั่นโป้งป้าขึ้นมากระหม่อมฉันไม่รับผิดชอบพระเจ้าค่ะ
เอ้า แต่เราเป็นองค์ราชบุตร
แล้วแต่พระองค์ท่านหาวิธีกันเอาเองกระหม่อมฉัน
พยูน
ทูลลาพระเจ้าค่ะ
หัวหลวง
พยูน
หัวหมอนี่
พยูนพยูนพยูนไอ้ยูน หยอกหยอกพ่อ
หัวหมอ เล่นลิ้นกับพวกเราทำยังไง
เดี๋ยว หม่อมฉันคิดแผนออกแล้วพระองค์ท่านพาเข้าได้แต่ไม่รู้ว่าจะออกได้หรือเปล่านะ
พาเขาได้ออกไม่ได้ค่อยว่ากันเข้าก่อน
ไปพะยะค่ะ
ไป แล้วค่อยว่ากันอีกทีนึง
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้องจากท้องเรื่อง รัก ต้อง